อ่านโจทย์ก่อน <laughs> อันนี้ถึงข้อยี่สิบละ กำหนดให้ x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง x ยี่สิบเอ็ดอ่ะเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราคิดในใจแล้ว <laughs> ลำดับ <laughs> ลำดับแน่เลยมีแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงยี่สิบสี่อ่ะอ่านต่อ เป็นข้อมูลเรียงลำดับจากน้อยไปมากครับอ่าเรียงจากน้อยไปมากด้วยนะและเป็นลำดับเลขคณิตครับผมเจ๋งเป้งคือลำดับนะครับ อ่านต่อครับ ถ้าเปอร์เซนไทล์ที่สิบสองและเปอร์เซนไทล์ที่แปดสิบเดี๋ยวก่อนนะเธอเปอร์เซนไทล์คืออะไร
อืม
สถิติ ข้อนี้มีสองเรื่องคือเรื่องลำดับและสถิติมาผสมกันนะ เปอร์เซนไทล์คือตำแหน่งสิบสองส่วนร้อยอะครับมันคือตำแหน่งอะสิบสองส่วนร้อยคุ้นๆป่ะ มันมีสามอย่างอะ quartile decile percentile อะคุณยัง quartile คือแบ่งข้อมูลเป็นสี่ส่วน quad แปลว่าสี่
อ่าเปอร์เซ็นต์ไทส่วน
อ่าร้อยร้อยใช่ใช่
ร้อย
decile คือแบ่งเป็นสิบส่วน percentile คือแบ่งเป็นร้อยส่วนนะครับ อันนี้คือเขาแบ่งข้อมูลไอ้เนี่ยยี่สิบสี่ตัวเป็นร้อยส่วนนะ เขาบอกว่าตัวที่สิบสองและตัวที่แปดสิบนะครับ ของข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบสองแล้วก็ ยี่สิบจุดห้า ตามลำดับ คำถามคือมัธยฐานข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่าไหร่ครับผม จริงๆแล้วข้อนี้ไม่ได้เล่นตัวเลขแต่ข้อนี้เล่นอะไรหรือเปล่า
อืม
ข้อนี้เล่นอะไรหรือเปล่าช่วยบอกหน่อย ข้อนี้เขาคุยเรื่องอะไรหรือเปล่า เขาไม่ได้คุยเรื่องตัวเลขนะ
อืม
แต่เขาคุยเรื่องของ ตำแหน่ง
ว่าเราจะพลาดไหมอย่างนั้น
โอเคไหม เออเออเออคุยเรื่องของตำแหน่ง ว่าเรารู้ไหมว่าไอ้คำว่า percentile ที่สิบสองอ่ะมันคือเบอร์อะไร โอเคป่ะ
อืม
ว่าเรารู้ไหมว่า percentile ที่แปดสิบอ่ะมันคือตำแหน่งไหน นะครับ และเรารู้ไหมว่ามัธยฐานคือตำแหน่งไหน น้องช่วยบอกพี่ก่อนเลยว่ามัธยฐานคือตำแหน่งไหนครับ
อืม อ่า
ตรงกลางหรือพูดใหม่มัธยฐานคือ percentile ที่เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ถูกห้าสิบ
อ่า
ก็คือตรงกลางใช่ไหมตรงกลาง นะฮะห้าสิบป่ะวะไม่รู้อะ <laughs> คือตรงกลางอะนะฮะ <laughs> คือตรงกลางนะครับ
แล้วของเราคิดหนึ่งถึงร้อยแล้ว
เออ
ห้าสิบจุดห้าหรือเปล่า
เออนั่นน่ะสิอ่ามันขึ้นอยู่ว่าตำแหน่งนั้นน่ะมันเป็นแบบแจกแจงความถี่หรือไม่แจกแจงความถี่ด้วยถ้าแบบที่แจกแจงความถี่คือเอ่อไม่ต้องบวกหนึ่ง ทันไหมจำได้ไหมว่าเคยเรียน แต่ถ้าเกิดว่า
จำได้
เป็นตำแหน่งของเลขที่มันเรียงต่อกันน่ะ ต้องบวกหนึ่ง โอเคไหมต้องบวกหนึ่งนะครับ อ่ะงั้นเรามาคิดกัน เอาสูตร percentile มาก่อนครับเออ สูตร percentile คืออะไร จริงๆมันแทบไม่ต้องจำสูตรก็ได้นะ พี สิบสองเนี่ยเท่ากับ ก็คือสิบสองส่วนร้อยถูกปะ
อืมอืม
หาตำแหน่งอ่ะ คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยข้อมูลทั้งหมดใช่ไม่ใช่ n นะ แต่ว่าข้อมูลเนี้ยมันไม่ได้แบ่งอันตรภาคชั้นมันต้องบวกหนึ่ง จบไหม จบไหม
เป็น
อืม
ก็คือ ยี่สิบ
ใช่หรือพูดใหม่ พี สิบสอง คืออะไร
สอง
สิบสองส่วนร้อย n คือเท่าไหร่อ่ะ
หก
ยี่สิบสี่ใช่ป่ะ
ยี่สิบ
ก็คือยี่สิบห้า
สี่
ตัดกันได้สี่ตัดกันได้สามมันคือเบอร์สามฮะตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สามคือเลขอะไรอ่ะ
สาม
x สามเนี่ย เพราะนั้น พี สิบสองเนี่ย เท่ากับ x สามเขียนเขียนตรงไหนดี พี สิบสอง ก็คือ x สาม โอเคไหม
อืม
อืม ทำนองเดียวกัน ทำนองเดียวกันหา พี แปดสิบ เหมือนกันเอาช่วยหน่อยมา พี แปดสิบ
ก็เหมือนกัน
คืออะไร เออแปดสิบส่วนอะไร
หนึ่งร้อย
คูณด้วย n บวกหนึ่งเพราะว่าต้องบวกหนึ่งเนื่องจากว่าไม่ได้แบ่งอันตรภาคชั้นคือเป็นข้อมูลเรียงๆนะครับก็คือยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า
ยี่
นะตัดกันได้สี่โอ้เลขสวยนะเนี่ย ตัดกันได้ยี่สิบเพราะนั้นมันคือตำแหน่งที่ยี่สิบครับเพราะนั้น พี แปดสิบ ก็คือ x ตัวที่เท่าไหร่
ยี่สิบ
เออยี่สิบ โอเคไหมเนี่ยกำลังพูดถึงตำแหน่งนะครับกำลังพูดถึงตำแหน่ง
อืม
นะครับ แล้วไงต่อ แล้วไง โจทย์มันบอกว่า ตำแหน่งที่สิบสองมีค่าเท่าไหร่ครับ x สามมีค่าเท่าไหร่ครับ
เอ่อ
สิบสองถูกป่ะ x สามมีค่าสิบสอง นะหรือพูดง่ายๆ x สามก็คืออะไรนะ a หนึ่งบวก <laughs> n ลบหนึ่ง
เอ็นลบหนึ่ง
คูณ d ได้ไม่ได้ และ x สามก็คือสิบสองก็เท่ากับ a หนึ่งบวกเอ่อ n ลบหนึ่งก็คือสามลบหนึ่งเหลือสอง d อ่ะเป็นสมการที่หนึ่ง ทันไหม เอาละพี่พอแล้วพี่หยุดอยู่ตรงนี้ให้เวลาเธอคิดต่อ อ่ะมางั้นคิดไปพร้อมกัน
ต่อหายไปเลยรู้สึกว่าแต่คิดได้คิดไหม
อืม คิดเลขผิดเหรออ่าอีกฝั่งคืออะไรครับมาช่วยกันนะ อีกฝั่งก็คือ x ยี่สิบอ่ะเนาะ
อืม
ก็เท่ากับ a หนึ่งหรือว่า x หนึ่งอ่ะนะบวก n ลบหนึ่งก็คือสิบเก้านะคูณ d dog นะครับซึ่ง x ยี่สิบมีค่าเท่าไหร่โจทย์ต้องบอก ยี่สิบจุดห้า นะครับ
อืม
พี่ก็แก้ไปเลยแล้วกันนะ
อืม อืม
ยี่สิบจุดห้า นะครับ เป็นสมการที่สองถูกป่ะอืม ทีนี้เอาสมการที่หนึ่งกับสองมาทำอะไรกันดีครับผม ลบกันเลยดีไหม
เออ
ลบกันเลยก็ได้นะใช่ป่ะ
อืม
สองลบหนึ่งครับ เพราะนั้นฝั่งซ้ายได้เท่าไหร่ครับ แปดจุดห้า เอ หนึ่ง จะหายไปนะฝั่งขวาจะเหลือ สิบเจ็ด d dog เพราะนั้นเราได้ d dog แล้วมีค่าเท่ากับ เอ่อแปด สอง สิบหกอ่ะ d dog ก็คือสองนี่ไงอ่าเลขก็สวยอยู่นี่อืมใช่ไหม d dog คือสอง เฮ้ยไม่ใช่สองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเอาไปหารโทษทีหนึ่งส่วนสองครับ d dog คือหนึ่งส่วนสอง ผิดผิดผิด
อืม
หรือว่า ศูนย์จุดห้า นะอืม อ่ะ d dog คือหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า ทีนี้เอาเข้าไปแทนสักที่หนึ่งครับเข้าไปแทนที่สมการที่หนึ่งก็ได้นะ ง่ายดี อ่า ศูนย์จุดห้า คูณสองหรือว่าก็ตัดกันเหลือหนึ่งอ่ะ แล้วก็หนึ่งไป ย้ายไปลบนะเพราะนั้น เอ หนึ่ง คือสิบเอ็ดโอเคป่ะ ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง หรือว่า เอ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด จบไหมจบไหม ทีนี้ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการอะไรกันแน่เอาจริงๆ โจทย์ต้องการมัธยฐานถูกป่ะ แต่ณตอนนี้เราเรารู้ไหมว่ามัธยฐานคือตำแหน่งที่เท่าไหร่ครับผม ตำแหน่งที่เท่าไหร่
มันเป็นเลขคู่อะมันก็มีจุดห้า
อย่ามันคือจุดห้าดีมากดีมาก
มันคือ มันคือสิบสองบวกสิบสามหารสองไหมหรือไงไม่รู้
ใช่ถูกเลยถูกเลยมันคือจุดห้าตำแหน่งของมีเดียนเนี่ย มันคือเลขคู่คือหัวตัดท้ายหัวตัดท้ายเป็นเลขคู่ต้องได้จุดห้า มันคือเอ่ออะไรวะตำแหน่งตรงกลางอ่ะทั้งหมดมียี่สิบสี่ใช่ป่ะมันคือ สิบสองจุดห้า แต่ แต่ สิบสองจุดห้า เนี่ย เราคิดด้วย เอ่อลำดับไม่ได้แต่เราหาตำแหน่งที่สิบสองได้หรือสิบสามก็ได้ทันไม่ทัน
อืม
งั้นขอตำแหน่งที่สิบสองแล้วกันฮะมา x ตัวที่สิบสองมีค่าเท่าไหร่ครับ x หนึ่ง
สิบ
บวกอะไรนะ
สิบเอ็ด บวก
สิบเอ็ด d ดอถูกปะถูกปะ
หนึ่ง
ก็คือสิบสองลบหนึ่งคูณ d นะครับสิบเอ็ด d ดอ นะครับ อ่ะ x หนึ่งมีค่าเท่าไหร่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
บวกสิบเอ็ด d มีค่าเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดห้า ใช่ปะ เอ่อ
อืม
คูณด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่ะก็เลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรได้เท่าไหร่ครับ สิบหกจุดห้าถูกไหม ได้ สิบหกจุดห้า นี่คือ x สิบสองครับ งั้นช่วยบอกพี่หน่อยว่า x สิบสามมีค่าเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องไปแทน n หนึ่งอะไรแล้ว สิบสองกับสิบสามต้องห่างกันเท่าไหร่
หนึ่งจุดอ่ะ
เออห่างกัน d dog คือ ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นสิบสามคือ สิบเจ็ดถ้วนฮะ งั้นช่วยบอกพี่เลยว่าตัวตรงกลางหรือว่าค่ามีเดียนเนี่ยฮะ
อืม
ค่ามีเดียนเนี่ย มันคือเท่าไหร่ครับ ก็บวกกันหารสองคือ สิบหกจุดเท่าไหร่ฮะ
อืม ก็ควรจะเป็น อ่ะ อ่ะ
จบไหม จบเลย
<laughs>
นะฮะเพราะนั้นพี่ควรต้องเห็นว่า สิบสองจุดห้า คือตำแหน่งนะฮะ เดี๋ยวงง ตำแหน่ง โอเคไหมครับจบแล้ว เป็นอย่างนี้ คือต้องแยกให้ออกแล้วว่าระหว่างตำแหน่งกับข้อมูลกับค่า ตำแหน่งกับค่า ซึ่งโจทย์ข้อนี้ส่วนใหญ่ที่เขาคุยเขาคุยเรื่องตำแหน่งทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซนไทล์สิบสองเปอร์เซนไทล์แปดสิบและมัธยฐาน โอเคไหม เพียงแต่สิ่งที่เราต้องดูเพิ่มคือไอ้ตัวเลขที่มันไม่ได้เรียงเป็นอันดับภาคชั้นนะคือตัวเลขที่มันเรียงกันนะ n บวกหนึ่ง ในสูตรต้องเป็น n บวกหนึ่ง นะ